เพื่อน นายโอเคปะ นายโอ ถ้านายไม่โอเคนายพูดให้เราฟังได้นะ
เออฝืนแค่ไหนก็คงต้องรอไว้เพื่อน
เดี๋ยวเราร้องเพลงให้ ต่อจากนี้เราคงต้องทำใจ
<laughs>
เพราะถึงยังไงเธอคงไม่กลับมา สิ่งที่เหลือทิ้งไว้ก็คือน้ำตา ที่เธอ ฝากกับฉันไว้ ก็เกินพอ ก็คงได้รู้ว่า เธอไม่จริงใจ เราไม่มีความหมาย ดูเธอไม่มีน้ำใจ ไปจากฉันง่ายได้โดยไม่มีลำลา ก็คงได้รู้ว่า เธอไม่เคยลืมเธอยังมีเยื่อใย กับคนที่เธอเคยชิดใกล้และเขาคอยทำร้ายเธอคนที่ทนเจ็บช้ำ คือ เรา เขาไปแล้วเขาไม่กลับมาแล้ว ทำใจเถอะเพื่อน เงียบกันจังเลย หรือจะเอาเพลงเศร้ากว่านี้
No.
อ่ะ หลับเลยงั้นเปลี่ยน เพลงก็ได้
เออพี่ไม่เป็นไรค่ะพี่มานั่งเฉยๆค่ะ
อ้าว
นั่งเฉยๆค่ะ
รถฟิวกูจังเลยวะ
ปิดไมค์เปิดไมค์หน่อยดิ
อืมพี่สาวอายุเท่าไหร่อ่ะ
โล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  ทำไมไมค์พี่แม่งเหมือนสะท้อนวะ
ก็ไม่มาสะท้อนโทรศัพท์มันบูด
จบจบหูฟังไม่ใส่วะ
หูฟังมันพัง พอละ เขาชอบฟิว อุตส่าห์หวังดี
เออผม ไปผมตรงนี้มีคนแล้วผมไปที่ประจำผมอีกที่หนึงก่อน
โอเค